รัฐมนตรีแรงงานเมื่อวานนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการครับให้สัมภาษณ์
อืม
นะว่า ผลที่ออกมาเนี่ยถามว่าพอใจไหมก็ไม่พอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก
ค่ะ
นะเพราะว่าต้องการให้ขึ้นปรับขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล
อืม
แต่นี่เป็นไตรภาคีเขาขึ้นมาเท่านี้ นะก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีการประชุมกันอีกอ่ะ
ค่ะ
นะต้นปีหน้าก็น่าจะพิจารณาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้ท่านรัฐมนตรีแรงงานนะซึ่งพยายามผลักดันเรื่องนี้มาหลายรอบ
ค่ะ
กว่าจะได้ขึ้นนะ
ค่ะ
นะ แล้วก็กระทรวงแรงงานเองนะเมื่อวานนี้ก็แถลงนะของขวัญปีใหม่ของกระทรวงแรงงานฮะ
อืม
นะเมื่อวานนี้ครับรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะก็ได้มีการมอบของขวัญปีใหม่
อา บอกว่ารวม
นะ
เจ็ด รายการมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
ให้กับผู้ใช้แรงงานนะฮะหนึ่ง
ค่ะ
แหล่งเงินทุนเพื่อส่งเสริมอาชีพคือเงินกู้ ห้าหมื่น ถึง สามแสน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสี่ เดือน
โอ้
นะ ให้กู้กองทุนสำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้านรวมไปถึงอาชีพอิสระ
ค่ะ ค่ะ
นะ ถ้าเป็นกลุ่มเนี่ยไม่เกิน สามแสน ถ้าเป็นรายบุคคลไม่เกิน ห้าหมื่น นะแล้วก็สองบริการล้างแอร์ฟรี บ้านละหนึ่งเครื่อง
อ้อ จำนวนหนึ่งหมื่น
จำนวน
ครัวเรือนค่ะ
อ้าวใครอยากจะล้างแอร์ฮะ
<chuckles> ต้อง ต้องรีบจองคิว
สองนะผ่านไปสาม
ค่ะ มอบบริการ
ตรวจสภาพรถช่วงก่อนปีใหม่เก้าวันให้เดินทางอย่างปลอดภัยคือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานฮะ
ค่ะ อ๋อ นี่หนึ่งในของขวัญนะ ตรวจเช็กความพร้อมก่อนเดินทาง
ขับตามสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและบนถนนสายหลักรองทั่วประเทศ
ค่ะ
นะ แล้วก็ถัดไป การอบรมประเมินมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐาน
อืม
นะซึ่งมันจะยกระดับ
ค่ะ
นะ รายได้ของแรงงานไง
อืม
เห็นไหมอันนี้ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับสถานประกอบการในการประเมิน
ค่ะ
นะ แล้วก็ห้า อบรมความปลอดภัยนะให้กับลูกจ้างเจ้าที่ความปลอดภัยหมื่นคนเป็นอบรมฟรี
ค่ะ
นะลดภาระให้กับนายจ้างเพราะตามกฎหมายมันต้องอบรม นะแล้วก็ถัดมายกระดับคุณภาพผู้ประกันตนตรวจรักษามะเร็งฟรี
อืม
นะอันนี้ประกันสังคม
ค่ะ
เห็นไหม แล้วก็ถัดไปมอบรายงานจุดเสี่ยงอันตราย นะ
อืม
ในสถานประกอบการว่ามีจุดเสี่ยงประเมินยังไง
ค่ะ
นะนะเพื่อความปลอดภัย
อืม
นี่เป็นตัวอย่าง นะของขวัญปีใหม่ที่กระทรวงแรงงานเนี่ยมอบให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ในปีหกแปด
ค่ะ
นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ